เท่ๆประมาณไหนแบบ
ก็แบบแก้ผ้าเดินได้ตำรวจไม่จับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือไม่ติดโอเค
เจ๊ไม่ติดอยู่แล้ว
อ่า เรียกแอนก็ได้แทนตัวเองว่าแอนก็ได้ครับ
ได้ได้ได้
โดยส่วนตัวแล้ว น้องแอนเนี่ย
<chuckles> แต่พ่อเคยแอบบอกแม่ด้วยนะว่าเดี๋ยวพาสีไปเล่นเกมแล้วก็พ่อไปทิ้งไว้ร้านเกมแล้วพ่อก็ไปหาเมียน้อย
อ่า
<chuckles>
เชี่ย แล้วเอาโห
<laughs> แล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือพวกแอร์อะไปเที่ยวกันอยู่แล้วเพื่อนเขาอะจะขอแวบมาหาที่ร้านเหล้า
เชี่ย อ่าอย่าบอกนะ
เขาอะ <chuckles> เขาอะทักไลน์มาบอกว่าอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาเจอว่าเราอะอยู่กับเพื่อนเขา สี่เคยเจอผมต่อในห้องนอนด้วยอะ
อุ้ย ห้องนอนที่เรานอนกับเขาอะนะ
ทั้งๆที่เราผมเรา ใช่เราผมสั้นอะ <chuckles> แล้ว
ฮะ
แล้วเขาอะไปโยนให้แม่บ้านบอกว่าเป็นของแม่บ้านแล้วแม่บ้านอะเป็นกะเหรี่ยงแล้วเขาก็ไม่มีเขาไม่ได้ต่อผมอะ
<laughs> โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับวันนี้มาป้ากันแถมแล้วนะครับผมกับรายการ The g a v e r ครับ Season 2นะครับผมขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับแปะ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 วันนี้กลับมาพบอีกเช่นเคยว่าไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่ามีผู้หญิงคนนี้มาร่วมรายการของเรานะครับผู้หญิงคนนั้นเขาจะเป็นใครเราไปทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่อใน IC คุณชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะชื่อไอซีชื่อเจสซี่ครับ
เจสซี่ครับ IC เจสซี่อายุเท่าไหร่ครับ
27ครับ
27นะครับแล้วถามหน่อยว่ารู้จัก GTA เนี่ยมานานหรือยัง
น่าจะประมาณปีหนึ่งและรู้จัก
ปีหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่รู้จักตอนแรกเล่น KD มาก่อนครับ
เล่น Kingdom ยาวเลยไหมหรือว่ายังไง
ตอนนั้นเล่นยาวอยู่นะแล้วก็ประเทศเขาก็ปิดไปแล้วก็ไปเล่นอยู่กับเซิร์ก365ครับ
365
ใช่
เซิร์ฟ365แล้วไงอีก็
แล้วก มาเล่นที่นี่เลย
แล้วจำได้ไหมว่าเรารู้จักเกมนี้ได้ยังไง
เพื่อนเพื่อน OC เล่นกันหมดเลยครับ
เพื่อนๆ OC เล่นกันหมดเลยคุณแล้วก็แสดงว่าเพื่อนๆ
ใช่แล้วก็แนะนำมา
ตั้งแต่เล่นมาจนมาถึงทุกวันเนี้ยคืออยู่ใน รูปแบบของแก๊งนครบาลเลยปะอย่างเดียวเลยปะ
ตอนแรกไม่ได้เล่นเป็นแก๊งเล่นเป็นโซโล่ครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนก็คือแบบเล่นฟาร์มอะไรปกติแล้วก็เริ่มมาทำแก๊งตอนอยู่365
ไปแก๊งนครบาล
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกอยู่กับเฮเลนครับ
เฮเลน
แก๊งดีออน
แล้วเพราะอะไรถึงตั้งชื่อว่านครบาล
ไอ้สวมันตั้งไม่รู้มันคิดอะไรของมัน
เหรอ
ใช่เห็นเขาบอกว่าเขาเบื่อชื่อภาษาอังกฤษแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนภาษาไทยบ้าง
อ๋อ เออก็ถือว่าเจ๋งนะเจ๋งนะอ่าจำได้ไหมว่าตั้งแต่ที่เราเล่นประเทศ Kingdom ตั้งแต่ประเทศแรกจนมาถึงประเทศเนี้ยเรามีแฟนมาแล้วกี่คน
ใน IC ไม่ได้มีแฟนเลยครับ
ไม่มีแฟนเลย
ใช่เพราะว่ากิ๊กไม่มีไม่มีเออชู้ก็เยอะอยู่
กิ๊กอะ ชู้อะ ไม่มี ถ้าชู้อะเยอะใช่ไหม
ชู้เยอะ
เยอะก็คือแอบแอบกุ๊กกิ๊กใช่ไหมแอบ
นิดนิดหน่อยหน่อย
กรุบกรุบอะไรเงี้ยนะแอบคุยเล่นๆนิดๆหน่อยๆอะไรมานี้ใช่ไหม อ่ะแล้วถามหน่อยว่า first impression ตั้งแต่เรามาเล่นประเทศนี้จนมาถึงทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ทัศนคติ
ๆก็ถือว่าเป็นประเทศที่รู้สึกโอเคที่สุดเลยนะ
โอเคที่สุด
ใช่มันสนุกดีแล้วก็แบบเจออะไรหลายๆคนเจอทุกอย่างก็แบบโอเค
อ่า อืมอืม
หลังบ้านก็โอเคเลยปกติก็โอเคหมดเลย
อืม อืม อ่ะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรที่โอเคมีอะไรอยากให้ปรับปรุงไหม
อืม เรื่องปรับปรุงเหรอไม่รู้สิไม่มีมั้งสำหรับสี่นะแต่ว่า เรื่องบ้านเนี่ย
อ่ะ
ไอตอนแรกอะสี่แบบว่าอยากให้แบบว่าแบบพวก communication นิดนึงแบบว่าพอมันมีบ้านแล้วคนมันไม่ค่อยออกมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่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 
แบบเมืองมันเหงาอะ
อ่าไม่ต้องห่วงครับเจ้าของประเทศเขาหัว create ครับเขานึกจะทำอะไรเขาก็ทำครับเขาไม่ปรึกษาใครหรอกครับ
อินดี้เกิน
ใช่ครับเขานึกจะทำอันไหนดีก็อยู่ต่ออันไหนไม่ดีก็เอาออกอะไรวันเนี้ยเข้าใจไหมอ่ะ
อ๋อเสื้อผ้ามีน้อยเหมือนคนเอาเสื้อผ้าเข้ามาชอบแต่เสื้อผ้าหวานๆนะเสื้อผ้าเท่ๆน้อยมาก
อ๋อเสื้อผ้าเท่ๆน้อยมากได้ครับเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปบอกให้คือต้องการเสื้อผ้าเท่ๆใช่ไหมของผู้หญิง
ใช่
อืมเท่ๆประมาณไหนอะแบบ
ก็แบบแก้ผ้าเดินได้ตำรวจไม่จับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เอาไว้ดูแบบสองต่อสองได้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแบ่งกันดูทั้งประเทศก็ได้อยู่นะ
อ๋อก็คือไม่ติด
เจ๊ไม่ติดอยู่แล้ว
อ่า ถึงช่วง OC กันบ้าง เราอยากจะรู้เหลือเกินว่าชื่อจริงๆของเจสี่เนี่ยชื่อ ว่าอะไรฮะชื่อเล่นช่วยแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อแอนครับสวัสดีจ้า
ชื่อแอนเหรอครับและขอถามหน่อยครับว่าตอนนี้คุณแอนเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ27ครับ
อายุอ๋อก็อายุเท่ากับนายไอซีเลยอ๋อก็เป็นรุ่นพี่อัว2
ใช่ใช่เล่นตามใช่ใช่
ปี อืม
แล้วต่อไปเรียกไอ้ตี
อ๋ออ๋อเรียกอาตี๋ดีกว่านะครับพี
<laughs>
่
ล้อเล่นล้อเล่น
นะครับให้โอเรียกว่าอะไรเรียกพี่ไหมหรือว่า
เรียกว่าเรียกเหมือนเดิมครับเรียกสี่ก็ได้
เรียก เรียก ไม่มันเราต้องเรียกแบบไอ้นี่ไงอ่ะเรียกแอนเรียกน้องแอนอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อเรียกแอนเรียกแอนได้เลย ได้ชอบเลยอ่ะ
อ๋อชอบเลยใช่ไหมชอบใช่ไหม
<chuckles>
ถามหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นไงเป็นไงมาอย่างไงบ้างฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรียนปอโทครับ
เรียนปอโทเหรออุ้ย
ใช่ว่างงานไม่ได้ทำงาน
ไม่ทำงานก็เลยเรียนปอโทเรียนที่ไหนเอ่ย
เรียนอยู่มรังสิตครับ
แล้วเอาแล้วเรียนรังสิตเรียนคณะอะไร
เรียนนวัตกรรม ดิจิทัลเทคโนโลยีครับ
แล้วนึกอะไรนึกยังไงเราถึงมาเรียนปอโทที่คณะนี้ดิจิตอลนวัตกรรมดิจิตอลเรียนเกี่ยวกับมันเป็นสาขาอะไรเกี่ยวกับยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
มันเรียนเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแบบว่า
โซเชียลมีเดีย
พวกสื่อการตลาดออนไลน์บนแบบแพลตฟอร์มทาง Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อื มคนเรียนเยอะไหมสาขาเนี้ยที่มอรังสิต
ของคณะสี่ตอนนี้มี40คนครับที่เรียนกัน
40คน เรียกแอนก็ได้แทนตัวเองว่าแอนก็ได้ครับ
ได้ได้ได้
โดยส่วนตัวแล้ว น้องแอนเนี่ย
<chuckles> เรียกเลยครับพี่ตี
อ๋อโอเคครับได้เลยครับน้องแอน โดยส่วนตัวแล้ว น้องแอนนี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะเกิดจังหวัดอะไร
เป็นคนเกิดจังหวัดสงขลาครับ
สงขลาหาดใหญ่ตอนนี้แล้วตอนนี้อยู่ไหนกรุงเทพ
หาดใหญ่ ใช่ครับ ใช่ครับอยู่รังสิตนี่แหละ
อยู่แถวรังสิตก็คืออยู่คอนโดหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ เอ่อครับใช่ครับมีคอนโดด้วยแล้วก็อยู่บ้านแฟนด้วย
อยู่คอนโด อ๋อคือบ้านแฟนก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือตอนนี้เจสี่นั้นสถานะก็คือไม่โสดนะครับก็คือมีแฟนแล้วแต่ละที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเพราะเราอยากรู้เหลือเกินว่า ฝีปากจัดแบบเนี้ยแล้วคือชีวิต OC เขาจะเป็นยังไงกันบ้างที่ว่าเข้ามานะอ่ะแล้วก็คือ มีพี่น้องไหมเจสี่ น้องแอนเนี้ย
มีพี่น้องมีค่ะมีพี่สาวสองคน ก็คือพี่คนโตนี่คนละแม่
เอาพี่สาว คนละแม่อ่ะ
ใช่แล้วก็พี่คนกลางเป็นพี่แท้ๆแล้วก็มีน้องติดมาอีกคนนึงแล้วก็น้องของเมียใหม่พ่อมาอีกคนนึง
โอ้โหแสดงว่าคุณพ่อนี่สุดจัดประหลัดบอกเลยป่ะครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่คุณพ่ออายุเท่าไหร่
ใช่พ่อเป็นหนุ่มแซ่บ พ่อปีนี้น่าจะ56 57แล้วครับ
แต่ก็ยังมีแฟนที่เด็กไหมหรือว่าไง
แฟนพ่อนี่ห่างกับสี่ประมาณ5-6 ปีเอง
โอ้โหเชื่อแค่30ต้นๆเองดิ
ใช่
แต่ว่าพ่อหล่อมากเลยดิคุณพ่ออ่ะ
เขาอะชอบจีบผู้หญิงไปเรื่อยเพราะเขาอะเป็นนักกีฬาหุ่นเขาดี
โอ้และเด็ก
เคยมีผู้หญิงมาตบกันหน้าบ้านเพราะเขาด้วย
พ่อน่าจะฮอตจัดเลยดิประมาณ 30อ่ะ
โอ้ตอนนั้นหุ่นกำลังฟิตเลย
โอ้โหแล้วคือผู้หญิงตบกันแล้วเราทำไงอ่ะเรางงเลยปะ
ก็ตอนนั้นยังไม่ค่อยปีกกล้าขาแข็ง
อ่าเรา
ตอนนี้ก็ลองมีใครบินมาสี่จะไล่ตบให้หมดทุกคนเลย
อ๋อก็คือตอนนั้นตอนเด็กเราไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมว่าพ่อไปทำอะไรมาใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่พ่อเคยแอบบอกแม่ด้วยนะว่าเดี๋ยวพาสี่ไปเล่นเกมแล้วก็พ่อไปทิ้งไว้ร้านเกมแล้วพ่อก็ไปหาเมียน้อย
อ่า
<chuckles>
เชี่ย แล้วเอาโห
<laughs>
ทำงี้บ่อยไหม
ก็ตอนหลังก็ทิ้งทิ้งแอนไว้ร้านเกมยาวๆเลยอะ
แบบยาวๆข้ามคืนเลยปะถึงขั้นไหม
เขาเคยมีข้ามคืนด้วยนะเพราะว่านี่ก็อยู่ร้านเกมก็ไม่เลิกตอนเด็กติดเกมไง
ใช่หรอ แบบพ่อลืมเลยปะหรือว่ายังไง
ไม่ลืมก็คือเขาโทรบอกว่าอยากกลับบ้านยังบอกว่ายังก็แล้วแต่เลยอยู่ยาวได้
แต่พ่อก็กลับไปหาแม่ไหมหรือว่ายังไง
พอเขาเสร็จธุระเขาก็มารับ
แต่เรารู้ไหมว่าพ่อไปหาเมียน้อยอะ
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกหลังๆก็รู้
แล้วคุณแม่ทำไงคุณแม่จับได้ไหม
แต่ตอนนั้นแม่เขาก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมั้งเขาก็แบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคุณพ่อเป็นคนทำงานมากกว่า
แต่ว่ามาในช่วงแบบว่าใช่ช่วงที่แบบว่าเขาก็แบบไม่ค่อยโอเคกันแล้วแต่เขาแยกทางกันแล้วกับแม่แอนแท้ๆอะ
อ่าแม่คุณแอนแท้ๆก็คือแยกทางกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแยกทางกันเพราะเรื่องพวกนี้ปะ
เออเรื่องปัญหาส่วนตัวครับไม่ใช่เรื่องผู้หญิง
อืมแต่ว่าคุณแม่ก็รับได้ถ้าให้พูด
ใช่ครับ
อืมแต่น่าเป็นปัญหา
แต่แม่สี่ก็เที่ยวเก่งก็นั่นแหละปัญหาส่วนตัว
อ๋อ อ๋ ก็คือเที่ยวเก่งแม่คุณเองก็เที่ยวเก่งอยู่ด้วยคุณพ่อก็
ใช่ก็เลยได้ลูกมาเลยเนี่ย
ก็ต่างคนต่างเที่ยวเก่งแสดงว่าครอบครัวมีกัน5 คนทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ย้ายมากรุงเทพตอนอายุเท่าไหร่
ตอนเข้ามหาลัยปีหนึ่งเลยครับ
เราก็อยู่คอนโดใช่ไหม
ใช่ครับย้ายมาแบบโดดๆเลยก็คืออยากมาเรียนกรุงเทพก็สมัครเรียนปุ๊บย้ายปุ๊บปึ้งทีเดียวเลย
เออ โอ้โหและถามหน่อยว่าเรามาอยู่คนเดียวเนี้ยพ่อเราช่วยไหมหรือว่าไง
ก็พ่อเป็นคนส่งเสีย
ค่าใช้จ่ายอ๋อพ่อคุณส่งเสียกูแสดงว่าพ่อคุณพ่อเก่งมากเลยนะ
ใช่แต่ว่า พ่อเป็นคนทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
กูแสดงว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากๆนะถ้าให้พูดในแนวของผู้ชายอะ solo man อะเขาเลี้ยงทุกคนได้ถึงแม้ว่าอาจทางด้านเรื่องส่วนตัวของเขาอะเขาอาจจะมี เด็กๆเยอะสาวๆชอบเยอะก็เขามีเสน่ห์อะเนาะแต่เขาก็มีความรับผิดชอบ มาถึงเรื่องราวความรักกันบ้างไปเจอแฟนคนนี้ได้ยังไง กี่ปีแล้ว
ร้านเหล้าครับ
ร้านเหล้า
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
แล้วเขาก็ ชื่อพีทครับ
ชื่อพีทแล้วไงต่อเราแดนเสร็จปุ๊บ
เขาอะเขาให้เพื่อนเขามาขอไลน์
กำลังโยกเลยเอ๊บเดิบเดิบเดิบ
เดิบเดิบอยู่
ให้เพื่อนมาขอลาอ่า
แล้วก็มีเพื่อนเขาเดิบเดิบเดิบเข้ามาขอไลน์
เออเออแล้วเราอ่ะ
แล้วเราก็ให้ไลน์ไปเพราะช่วงนั้นก็ซ่าอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็ซ่าอยู่เหมือนกันกำลังโสดๆนะ
ตอนนั้นเพิ่งโสดด้วยเพิ่งโสด
โอ้เพิ่งโสดด้วยแหมแต่คนนี้มาเต้นให้ลืมความโสดเลย
<chuckles>
อ่ะแล้วไงต่อ
กลายเป็นว่าเขาให้เพื่อนเขามาขอไลน์
ไอ้จุกเตรียมเพลงเลยนะไอ้จุก
<chuckles>
ขอไลน์
แล้วเพื่อนเขาเอาไปคุยเอง <chuckles>
เอ้า
ใช่เพื่อนเขาไปคุยเองแล้วเขาอะก็ได้ไลน์ไปด้วยเพื่อนเขาก็ให้แต่ว่าเหมือนคุยกันสองคน
เอ้าแล้วเราอ่ะเราจะบอกเราก็ตอบสองคนโอ้โห
เราก็ <chuckles> เราก็ตอบสองคน
สุดยอด
แต่เราก็ชั่งน้ำหนักอยู่ว่าแบบว่าเออเราจะคุยกับใครแบบจริงจังดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เราอะไปคุยกับเพื่อนเขาอะจริงจังมากกว่าตอนนั้น
โอ้โห แล้วไงอีก
แล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือพวกแอร์อะไปเที่ยวกันอยู่แล้วเพื่อนเขาอะจะขอแวบมาหาที่ร้านเหล้า
เชี่ย อ่าอย่าบอกนะ
เขาอะ <chuckles> เขาอะทักไลน์มาบอกว่าอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาเจอว่าเราอะอยู่กับเพื่อนเขา แล้วเขาเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนซี้
รถไฟชนกัน
เขาเป็นเพื่อนซี้กันเลย
What the fuck แล้วละ
เขาทะเลาะกับเพื่อนไป2 เดือนอะ
2 เดือน
<chuckles>
เขาช็อก
ตี๋ก็เลยอะสงสารก็เลยแบบเออมึงทิ้งเพื่อนมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสงสารเขาแล้วก็คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles> ตอนแรกตี๋ไม่รู้ไงว่าเขาสนิทกันสองคนอะ
อ่า อ่าอ่าอ่าคุณแอนไม่รู้
ก็สงสาร
อืม
แล้วก็คุยกันแล้วก็ไม่ได้ขอเป็นแฟนไม่ได้อะไรกันก็คุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่กันมายาวๆเลย
อ่า ก็คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าเหรอรู้ยังไง
ก็อ๋อก็ใช้ชีวิตไปด้วยกันแล้วอะ
ก็ใช้ชีวิตไปจะพอนึกขึ้นได้ก็อยู่ด้วยกันแล้ว
อยู่ ใช่ใช่ใช่แบบว่า
กี่ปีแล้วคบกับคนนี้
ปีนี้ปีที่8ครับ
โอ้โหตอนนั้นยังเป็นสาวละอ่อนอยู่เลยใช่ปะเพิ่งเข้าเมืองกรุง
ใช่ก็มาเจอเขาคนแรกแล้วก็ที่นี่เลยแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็คบกับเขาอยู่คนเดียว
โอ้โห
แต่เรื่องกิ๊กไม่นับนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
<chuckles>
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยอันนี้เล่าได้เล่าได้
ก็เขาก็เจ้าชู้เราก็เจ้าชู้
เชื่อมีแบบนี้ด้วยเหรอ
แอร์เป็นคนเข้าใจในมุมนึงด้วยอะแบบว่าใช้ชีวิตแบบเราไปตามมากเราไปอะไรมากมันก็ไม่เฟี้ยวอะ
มันรักกันแบบไหนวะเนี่ย เออ เออมันก็รู้สึกแบบ
เราทำตัวสวยๆดีกว่า
แล้วเราก็เลยมีบ้างด้วย
นิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอ
เออก็มีแอบทรงแอบแซบบ้างกรุบกริบ
ใช่
และเขาก็มีเหมือนกันเรารู้ได้ไงว่าเขามี
กรุบกริบหอมๆเขานี่ยิ่งกว่าแสบโอ้โฮเราไปไล่ตีไม่รู้กี่คนแล้ว
ใช่เหรอ
<chuckles> สี่เคยเจอผมต่อในห้องนอนด้วยอะ
อุ้ย ห้องนอนที่เรานอนกับเขาอะนะ
ทั้งๆที่เราผมเรา ใช่เราผมสั้นอะ <chuckles> แล้ว
ฮะ
แล้วเขาอะไปโยนให้แม่บ้านบอกว่าเป็นของแม่บ้านแล้วแม่บ้านอะเป็นกะเหรี่ยงแล้วเขาไม่มีเขาไม่ได้ต่อผมอะ
<laughs> เออเออเชี่ยคุณพี่ได้ของจริงว่ะเชี่ยแถได้ของจริงว่ะไปถามไปด่าแม่บ้านอีกแล้วเราทำไงแล้วเราทำไง
ใช่ เราก็แหกเขาอะรู้ตัวแล้วว่าเขาอะพลาดแล้วเขาก็แบบ
อ่าเผื่อพลาดพลาดเกมมาเอาง่ายๆเกม
อืมนั่นแหละก็หัวแตกกันไปข้างอะ
อ่าเขา ไม่แล้วเราทำอะไรเขาบ้างนะตอนนั้นตีเลยปะ
ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โฮตีเสียตีเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่เขาอะถ้าเขาเป็นคนผิดเขาไม่เคยแบบเขาไม่เคยทำอะไรคืนไม่เคยแบบ
ทั้งตบทั้งตีอ่า อ่าอ่าอ่ายอม
ใช่ๆๆ
อืมยอมไม่ตีแล้วไงอีกแล้วเราจบที่คนนี้เลยไหมหรือว่ายังไงเราก็ไปตามตบอีกไหม
แล้ว โอ้โฮถ้าให้เดานี่7-8คนเลยอะที่สี่เจอ
โอ้โหเจ็บมือไหมขอดูมือหน่อยดิมือเป็นไงบ้างน่ะ
<chuckles> โอ้โฮ มือด้านหมดแล้ว
โอ้โหอ่ะขอถามหน่อยว่าเรื่องที่พีคที่สุดแหละพอจะเล่าได้ไหมที่เขาทำกับเราอะเอ๊ะ
ก็คือเขา
อืม เอาตั้งแต่ต้นเลยนะ
ไปเที่ยว
เออไปเที่ยวเขาไปเที่ยว
อ่าเขาไปเที่ยวแล้วช่วงนั้นเราก็ได้กลิ่นตุๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลา
กินตุตุอย่างเช่น
อย่างเช่นว่าเฮ้ยช่วงนี้มันจะมีชะนีมาสุงสิงหรือเปล่าวะทำไมดูแปลกๆใช่เซนส์
อ๋อเซนเซนเขาเรียกว่าเซน มีเซนส์อ่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้จะไปสืบจากไหนเพราะว่าเราก็ไม่ได้ช่วงนั้นเราอยู่แต่ห้องเราไม่ได้ไปไหนเลยแล้วเขาอะเที่ยว
อืม อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยเอะใจว่าเขาอะไปเที่ยวที่ไหนเราก็เลยเข้าไปดูในเพจร้านเหล้าอันนั้นอะแล้วเราก็ไปดูว่าใครเช็กอินที่นั่นบ้าง
ร้านเหล้า อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็ไล่ไล่ดูผู้หญิงทีละคนทีละคน
แล้วดูรูป อ่าดูผู้หญิงใช่ไหมอ่า
แค่ดูว่าเช็คอินแบบผู้หญิงคนไหนเช็คอินบ้างอะไรเงี้ยซึ่งสี่ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะเป็นใครบ้าง
อ่าอ่าเข้าใจ อ่าอ่าใช่ใช่ถูกต้องเราไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
แล้วก็เซนส์ล้วนๆนะไปจิ้มเอาผู้หญิงคนนึง
อ่า ส่งสเปคแฟนเรา
เฮ้ยเขา เออใช่ผมสั้นใช่ผมสั้นแซ่บๆนมโตๆหน่อย
ใช่ไหมแฟนเราชอบเราจะรู้ อ่า โอ้โหย อ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อ
สี่ก็เลยทักข้อความไปหาเขาเลย direct message ไปเลยว่ารู้จักพีทหรือเปล่าแล้วก็พีคกว่าก็คือผู้หญิงคนนั้นบอกว่าใช่คนนี้ไหมเนี่ยอยู่ด้วยกันบนรถ
อ่าอ่า เอาอ่าอ่า อุ้ย คือเขากำลังขับรถกันเหรอหรือว่ายังไง
เขาแบบว่าเขากำลังกลับ
เขากำลังขับ รถหรือขับกันอยู่
เขากำลังขับกลับขับ <chuckles> เขากำลังขับกลับไปขี่กันอะ
<laughs> อ๋อ วะ แล้วเราทำไงนะตอนนั้นช็อกเลยปะรู้สึกไงใจตอนนั้นอะ
มันก็โมโหแหละโมโหสั่นแต่เราแบบนิ่งๆสั่นใช่เป็นคนสั่นถ้าโมโห
โมโหแบบสั่นเลยใช่ไหม ในใจเรานี่ร้อนรุ่มแล้วใช่ไหมคือใจกูไม่อยู่เออคุยว่า
แต่เราก็คุยกับผู้หญิงเด้อ อยู่ด้วยกันใช่ไหมก็เราก็ถามแบบคุยกันมานานยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าแล้วผู้หญิงบอกว่า
ผู้หญิงเขาก็ตอบว่าเขาไม่รู้ว่ามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะผู้ชายไม่บอก
เขาก็ยอมใช่แล้วเหมือนเขาก็ไปบวกกันอยู่ตรงนู้นมั้งเหมือนแบบไอ้เจ้าพีทเขาก็เหมือนจะ
เกม
โดนฝั่งนู้นด่าด้วย
เออเกมอ่ะ
สีก็ไม่พูดอะไรไม่คุยอะไรแล้วก็รอคุยกับไอ้เจ้าพีทอีกวันหนึ่ง
เออ ก็คือวันนั้นเขาไม่กลับบ้านใช่ไหมหรือว่าไง
แบบ เขาไม่กล้ากลับ <chuckles>
เจ้า
เขาไม่กล้ากลับ
คุณบีเขาอยู่เป็นอ่ะ
ใช่เขารอให้ฝั่งนี้นิ่งก่อน
เขา เออเออแล้วเขาไปอยู่ไหนอ่ะ
แต่เหมือนเขาอะกลับไปนอนที่คอนโด
อ่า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 แล้วเป็นไงเป็นไงอีกวันรุ่งขึ้นเขากลับมาเราทำอะไรเขา
อืม ก็เต็มที่เลยจะหมัดจะมวยจะอะไรก็เต็มแม็ก
โห แล้วเขามอบเลยว่าแบบหงอยเลยปะ
มอบไม่พูดไม่อะไรมีพูดอยู่คำเดียวอะได้เดิมๆขอโทษ
ไม่ พูดว่าอะไร พูดว่า ขอโทษ
ขอโทษ
แต่ได้พูดคือเขาก็เลือกเราปะ
ใช่ใช่แบบเขาไม่เคยให้ใครมาขึ้นหิ้งแทนเราอะ
เขายังกลับ ไม่แล้วเราตามตบ7-8คนเนี่ยมันคือยังไงอะถึงขั้นไปตามตบได้เนี่ย
เป็นบุคคลที่เราแบบไปเจออยู่ในผับหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราเอะใจแล้วกลายเป็นว่าพอเราจี้เดินเข้าไปถามเขาสารภาพเราก็เขวี้ยงเลยค่ะทั้งขวดทั้งอะไร
อุ้ย เอาดีๆอยู่ดีคุณแอนไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ เขาคือเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเพื่อนผู้หญิงอะก็คือเพื่อนเราสี่จะรู้จักหมดแต่ว่าถ้าเป็นพวกชะนีตัวอื่นๆอะจะชอบเดินเข้ามาตอมนิดๆหน่อยๆแบบหยิบนิดหยิบหน่อยแล้วแฟนเราจะเป็นคนแบบแกล้งเมินอะไรอย่างเงี้ย
รู้ อ่า เนื้อหอมเหรอแฟนคุณแอนนี่เป็นคนเนื้อหอมมากเลยปะ
ไม่รู้สิตามเสน่ห์เขามั้งคนนิ่งๆเท่ๆมีตังค์
ไม่พูดไม่จาอยู่ดีสาวๆก็มาหา
ใช่ โอ้ยบางทีเขาก็แบบช่องแชทนี่เป็นล้านส่งสติกเกอร์โบกมือทักทายติดคนไหนก็คนนั้นแหละ
หรอเชื่อเซนคุณแอนของจริงแล้วทำไมเขาไม่จำเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะครับมันต้องมีไหม
<chuckles> เหมือนแบบเหมือนหลังๆเราก็ปลงอะแบบผู้ชายเขาก็เป็นแบบนี้มันไม่ใช่แค่เขาอะมันเป็นกันทุกคนทุกคู่ที่สี่เคยเจอมามันเป็นอย่างนี้กันหมดอะ
ในสังคมของคุณแอนใช่ไหมใช่ยกคำนี้
ใช่ใช่ในสังคมของสีใช่ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าถามในมุมหนึ่งที่เรายังอยู่เขาดูแลเราดีเราแบบไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราสบายเอาง่ายๆเราสบาย
ใช่มุมเขาดีก็มีมันเป็นข้อเสียของเขาเรื่องเดียวเรามองอะไรหลายๆอย่างดีกว่า
อ่าเรามองภาพรวมดีกว่าอ่าแล้วผมขอถามหน่อยว่ากะคนนี้จริงจังเลยว่าถึงขั้นแต่งงานไหม
ถามว่าจริงจังไหมก็ต้องจริงจังเพราะว่าอยู่กันมาตั้งนานแล้วใช่ใช้ชีวิตใช่ค่ะ
อ่าใช่ 8 ปีแล้วอ่าไม่ใช่เวลาเล่นๆเลยนะ
ผ่านอะไรกันมาเยอะทั้งแบบว่าช่วงลำบากช่วงอะไรก็แบบ
อืมอืม
สุดท้ายแล้วเราก็หันหน้าเข้าหากันเองอะเราไม่ได้หันหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใคร
อ่าอ่า ยามมีเราก็อยู่ยามลำบากเราก็อยู่ด้วยกัน
ใช่
แล้วถามหน่อยได้ไหมว่าอยากมีลูกไหมเราก็อายุเยอะแล้วนะ
อยากมีแต่ว่าอยากมีตอนที่ตัวเองมีตังค์เยอะๆอะ
มีตังค์เยอะๆกว่านี้มั่นคงกว่านี้
แบบว่าเพราะว่าสี่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีทุกอย่างก็เลยแบบว่าถ้าเราจะมีลูกจริงๆเราจะให้เขามีทุกอย่าง
อ่าอ่า มันต้อง อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจอารมณ์เอาคือเรา
ใช่ใช่แล้ว
อารมณ์ประมาณนั้นและณตอนนี้ก็คือยังอยู่กับคุณพีทอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
และตอนนี้เขายังเที่ยวอยู่ไหม
เที่ยวบ้างครับแต่บางทีก็ออกไปด้วยกันหลังๆก็คือแบบพอใช้ชีวิตไปด้วยกันเราก็ไปกับเขาเขาไปเราอยู่บ้านก็เราไม่ค่อยไปจู้จี้วุ่นวายอะไรเลย
แล้วตอนนี้ยังมีเรื่องผู้หญิงอีกไหม
ไม่ได้สนใจมากกว่าค่ะเพราะว่า
ไม่สนใจมากกว่า
ตัดเรื่องนั้นออกไปเลยพยายามไม่ไปสืบไม่อะไรแล้วเพราะว่าตอนนี้มันสบายใจแล้วถ้าเรายิ่งไปค้นไปหาเราเองที่เหนื่อยใช่แล้ว
อ่า มันจะทุกข์ เราจะทุกข์เอง
แล้วอีกอย่างข้อดีก็ติด GTA ด้วยสีไม่สนอะไรเลยอะ
แล้วเขาว่าเขาเล่นไหม
ใช่เขาเล่นครับเล่นเล่นอยู่แก๊งเดียวกันใช่ค่ะอยู่แก๊งเดียวกัน
ณตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ เออมาต่อตรงอีกเรื่องหนึ่งของคุณแอนกันบ้างว่ามุมคุยกันเล่นๆนะแบบว่าสเปคผู้ชายที่คุณแอนชื่นชอบแล้วมีเสน่ห์เลยอะเป็นแบบไหนบ้าง
ชอบผู้ชายสูง
อะไรอีกสูงอะไรอีกผอม
สูงผอมแล้วก็
อืม
มีซิกแพคนิดนึง
ที่แผ่นนิดนึงอะไรอีก
หน้าตา
หน้าตา
ไม่ค่อยส
ชอบตี๋ๆหรือเข้ม
นแล้วแต่ชอบคนแบบว่าที่มันดูไม่เหมือนชาวบ้านอะ
ยังไงครับคือมันมีตาลูกตาตรงกลางหน้าผากหรือยังไงฮะ
ไม่มัน <chuckles> มัน
ชอบ
เราถ้าเราเจอผู้ชายแบบบางคนผู้ชายหน้าแบบบล็อกเดียวกันมาแบบขาวหล่อคิ้วเข้มอะไรแบบนั้นไม่ค่อยชอบชอบแบบหน้าแบบมีเสน่ห์ในตัวเองอะ
ชอบขี้เหร่อ่ะ อ๋อก็คือแบบมีเสน่ห์ตัวเองมีจุดดีในตัวเองอะนะจุดเด่นไม่เหมือนใครใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าใช่ๆบางคนเขาขี้เหร่นะแต่พอเวลาได้คุยเขาแบบมีเสน่ห์ในตัวของเขาอะ
อ่าชอบผู้ชายแบบนั้นมากกว่า
จะเป็นแบบนั้นมากกว่าใช่ค่ะ
ไม่เอาง่ายๆคือหน้าตาไม่ได้สเปคเลยอะเอาไม่ได้สเปคไว้ว่าต้องคนแบบนี้แบบนี้นะแต่ขอแบบมีเสน่ห์อะอ่ะแล้วไงอีกมีอะไรอีกชอบรอยสักไหมชอบสักรวยสักได้ไหม
ใช่ๆ ใช่ๆรวย สักได้เพราะสี่เป็นคนสัก
อ่ะมาตรง ด้านทางด้านอุปสรรคนิสัยของเราบ้างคิดคุณแอนครับคุณแอนคิดว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง
อืมข้อเสียตัวเองเป็นคนใจร้อนเป็น
ใจร้อนใช่ปากจัดด้วย
คนปากไม่ค่อยดีใช่
ใช่
แบบถ้าเราแบบด่าปุ๊บเราด่าเลย
ด่าเช็ดเม็ดเลยใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เป็นคนขี้เกียจขี้เกียจสุด
สุดๆงานบงงานบ้านไม่ทำ
ๆไม่ชอบไม่เอา
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลย
เออ
ใช้ตังค์เก่ง
ใช้ตังเก่งด้วยเอา
<chuckles> ตอนนี้ว่างงานก็ยังใช้ตังค์เก่ง
เออว่าไงใช้ตังเก่งอีกเอาแล้วไงอีก
นอนเก่งนอนไม่เอาอะไรเลยนอน
นอนทั้งวันนอนกินทั้งประเทศเลยไม่ได้กินบ้านกินเมืองอย่างเดียว
นอนกินเหล้า ใช่
แล้วไงอีกมีอะไรอีก
เออข้อเสียน่าจะมีแค่นี้เหรอมั้ง
เออมีแค่นี้มีแค่นี้อ่ะข้อดีกันบ้างมาข้อดีกันบ้าง
ข้อดีก็เป็นคน
เป็นคน
คิดอะไรกว้างๆมั้ง
เป็นคนใจกว้างด้วยถ้าให้มองอ่ะ
ใช่ใจกว้างใช่แล้ว
ถ้าเป็นผู้หญิงที่ถ้าให้เปรียบก็คือถ้าเป็นแฟนอย่างแฟนอ้วนนะตายแล้วว่าตายไปแล้วตอนเนี้ย อยู่ในหลุมไปแล้วถ้าขนาดนั้นนะถ้าเป็นคุณพีทนะแล้วมีอะไรอีก
<chuckles> เป็นคนสวย
อ๋อ
<chuckles>
โอเคครับเป็นคนสวยใช่อ่ะโอเค
ข้อดีของตัวเองคือ
อืม
เป็นคนหน้าแท้
หน้าแท้ก็คือไม่ทำศัลยกรรมเลยสักอย่างไม่มีเข็มหมอมาโดนหน้าเลย
ใช่ครับ สักอย่าง โดนแต่หน้าอก
อ่ะ หมายถึงหมอโดนหน้าอกหรือว่าอะไรหมายถึงไปทำหน้าอกมา
ใช่
เท่าไหร่ขนาด
60,000ครับเอาขนาด395ครับ
395นี่มันประมาณไหนฮะลูกมะพร้าวได้ไหม
อืม โอ้ยลูกมะพร้าวใหญ่ไป
ใหญ่ไป
ครึ่งลูกมะพร้าวแล้วกันครึ่งลูกมะพร้าวผ่า
อ้าวคือลูกมะพร้าว อ่ะ
ครับ
มาถึง ช่วงสุดท้ายของเราแล้วคุณแอนครับคุณจะแจกวาร์ปให้เราหรือไม่
ครับ วาร์ปครับ <laughs>
แอนจะแจกเป็นอะไร
แจกเป็น IG ก็ได้ครับ
IG อ่ะพูดมา
IG Annie ANNIE ครับ
ดาบเตรียมจด
underscore ANSR ครับ
Annie underscore ANSR มีอีกอื่นอีกไหมอยากแจก
ANSR ครับ
ANSR อ่ะโอเคมีอย่างอื่นอีกไหม
แจกเพจแล้วกันครับ
แจกเพจวันนี้ stream ด้วยไปติดตามกันเพจชื่อเพจเลย
เพจเจ๊สี่ตอกเล้าหมูเลยครับ
ไปกดติดตามไปกดให้กำลังใจเขาได้ใครที่เป็นแฟนคลับชอบแนวแบบผู้หญิงลุยๆสายห้าวๆอะไรเงี้ยครับผมแนะนำเลยว่าคนนี้ของจริงนะครับผมโอเคช่วงสุดท้ายนี้คุณแอนมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับหรือฝากถึงคุณพีทไหมครับเผื่อคุณพีทมาได้รับชมคลิปนี้ย้อนหลัง
อ่า ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ใน IC ด้วยแล้วก็
ครับ ก็
ฝากติดตาม OC ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาครับรักทุกคนเลย
ครับ ครับ ครับก็ใน IC กำลังดูเดือดมากครับสำหรับนครบาลโดนแบบเขาเรียกว่าศัตรูรอบจตุรทิศศึกสี่ทิศใช้คำนี้ว่าตั้งชื่อให้ศึกสี่ทิศหรือเจอ
<chuckles>
อย่างเช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อยากให้สาวๆมาอีกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับผมส่วน EP หน้าจะเป็นใครก็ติดตามกันไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนทั้งอัวแล้วก็ คุณแอนแล้วก็คุณจุกนะครับเพจจุกกู้จุกุยจุนะครับเดี๋ยวไปติดตามด้วยนะฮะก็ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ